ดูครูเลย ครูพลาดอยู่อย่ามาดูครูดูบอลดู ไปนะครับนี่อามัดรับบอลยังไงครับ กระชากไปเลยนะครับกระชาก ติดตินนะครับ ประตูโอ้ยประตูนะครับพอดี นะครับ นี่ประตูนะครับโดนบุกเลยนะครับตอนนี้โดนบุกนะครับพับสนามแล้วนะครับ เปิดไปให้ตินนะครับ ตินนะครับเปิดไปให้ผ่านครับ ผ่านว่าไงฮะทันไหมทันไหมทันไหม โอ้ทันนะครับ เปิดไปให้เอาไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน ไปเลยนะครับอามัดนะครับชาติ ว่าไงนะครับโดนตินนะครับลูกตินเสียบเลย
สุดยอดสุดยอด
โอเคดูครับดูก่อน
เล่นเล่น เล่นเล่น
อ๋อเล่นบอลตินเล่นบอลต่อครับเล่นบอลต่อ